ไอเดโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Kandaji นาโนเกมเมอร์กับผมการดะสมานะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน game AlternativeGirls กันเช่นเดิม อย่ามัวรอช้าไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
オルタナティブガールズ。
โอเคครับ ปัจจุบันเราก็ได้เข้าสู่บทที่ 2 กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่ามัวรอช้า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ อย่างที่เราบอกนะครับผม ช่วงแรกเราจะทำแค่ 3 ตอน ส่วนช่วงหลังเนี่ยเราจะค่อยมาทำอีก 4 ตอนนะครับผม แม่ตอนละ7บทละ7ตอนก็ดีอย่างเงี้ยนะ อย่ามัวรอช้าไปชมกันในตอนที่ 1 ได้เลยครับแกมอน เอ้ยลิ้นพัน
ふふふ。今日もいいお天気。気持ちいい。ん？なんだろう。
อะไรอะ
え？え？え？嘘！なんなの？キャー！
โอเค เปิดมาตอนแรกก็ cutscene แล้วนะครับผม ก็อาจจะมีการใส่คำแปลไว้เรียบร้อยเลยนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณว่าโนโนะไปเดิน น่าจะฝันแหละได้ดูแล้วนะ ไม่ฝันก็นึกถึงเรื่องอดีต น่าจะไปเดินเล่นแล้วก็เห็นว่าบรรยากาศแปลกๆนะครับผม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมา
私、
ฉัน
寝てた。
ฝันร้ายเหรอ
今のは、
เมื่อกี้นี้มัน
夢？
ความฝันหรือเปล่า ตอนที่ 1
はあ、気味悪い夢だったな。
เป็นฝันที่ไม่ค่อยชอบเลย
ノーノ、どうしたメロ？
เนาะเป็นอะไรไปอะเมโล หน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลยนะเมโล
あ、メロ。
ฮะเมโลก็
それが、なんか変な夢
มันฝันไม่ดีนิดหน่อยนะ
見ちゃったんです。テスト勉強の疲れかな。メロはキャプテンから聞いてませんか？
เอ๊เขาเรียกว่าอะไรนะ เหนื่อยกับการเรียนอะไรแบบนี้ป่ะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็แบบ เฮ้ย เมโลเห็นกับทานไหม
メロ？メロはテスト関係ないメロ。
เอ๊ะเมโลน่ะไม่เกี่ยวกับเรื่อง test นะเมโล เอ๊ะวันนี้มี test เหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับ test วะ แปลผิดปะวะ
そうですね。
ช่างมันแล้วกัน
でも、オルタナには関係があるんですよ。
อือฮึ
テストの点数が悪くて赤点取っちゃうと、夜回りから外されて、その分勉強しないといけないんです。
อ่าฮะ
キャプテン、そのことでいつも困ってるみたいだし。
อือฮึ
キャプテン困ってるメロ？ナノはいつもキャプテンのことばっかり考えてるメロ。
แหม โนโน่นี่ก็ห่วงกัปตันดีจังเลยนะเมโล ก็นะปักธงไปแล้วอ่ะ คือก็ประมาณว่าโนโนบอกคงเหนื่อยจากการเรียนแหละที่ ฝันร้ายแล้วก็รู้สึกวันนี้จะมี test อะไรแบบนั้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็เป็นห่วงกัปตันว่า ต้องมาจัดตาราง test ให้พวกเราด้วยเนี่ยมันอาจจะแย่นะครับ
そんなことは。
ก็นั่นมัน
そうなのかな。
อ่าฮะก็คงงั้นแหละอ้าว
キャプテンは
ยอมรับง่ายจัง
みんなになるべく負担をかけないように夜回りのスケジュール調整をしてるんです。
อ่าฮะก็เหมือนแบบโปรยข้อดีของเรานะ แล้วแบบกัปตันนะเป็นคนดีอย่างงู้นอย่างนี้นะช่วยพวกเราด้วยนะ
でも夜回りから外される子が出ちゃうとスケジュールを組み直さないといけなくて。
อือฮึ
キャプテンの力になれるなら私何でもしたい。
โนโนก็พูดยกยอไปนะแล้วก็แบบฉันน่ะก็อยากจะช่วยกัปตันได้มากอะถ้ามีโอกาสอะนะ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ
メロ？それが夢とどう関係あるメロ？
แล้วเรื่องฝันนะเรื่องฝันนะ
いや、
เออนั่นสิ
関係はないんですが。
จากเรื่องฝันมันเป็นเรื่องวัยเราได้ไงเนี่ย
でもすごくリアルな夢で、まるで世界が。
ก็นะคือเหมือนในฝันน่ะโลกมันแบบ
あかん、世界の終わりや。
นะ โอกั้งเหรอ เซไคโนะ ขอไปแป๊บนึงนะครับผมโอเคกลับมาแล้ว เหมือนนาโอมิจะพูดประมาณว่าแบบแย่แล้วถึงเขาจบสิ้นอวสานของโลกแล้วอะไรแบบนี้นะ
あの声はナオミ？世界の終わり。
เสียงนั้นมันนาโอมินี่
もしかして。
โลกล่มสลายแล้วหรือว่า
ナオミ、ミヤカも。
นาโอมิมิยากะด้วย อ้าว รู้สึกจะไม่ใช่โลกล่มสลายอะไรแล้วล่ะ
もしかして、
ฮะ
二人とも。
เป็นอะไรไปเหรอทั้งสองคน
ののっちもなんだね。私たちは。
โนโนจิคือฉันน่ะนะ
あかん、あかん、あかん。もう界の終わりや。
ไม่ไหวแล้วโลกจบสิ้นแล้วอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือว่าโดนแบบเหมือนตอนที่นาโอมิแตะชุด
ただの夢じゃなかったんだ。
ของเอคิปะ ที่มันให้เกิดเรื่องแปลกๆ
そうだよ、ののっち。ただの夢なんかじゃない。悪夢そのものだよ。
ไม่ใช่นะโนโนจิคือแบบ มันไม่ใช่แค่มันคือฝันร้ายอะ น่าจะประมาณนั้น เทสยังไงล่ะ ฮะ
え？テスト？
เท คือ คำนี้มันก็แปลว่าเทสนะครับผมจริงๆอยากสอนแต่ไม่สอนดีกว่านะ อ้าวแล้วจบแล้วเหรอ อะไรกันครับนี่ ไปตอนที่สองกันเลยดีกว่านะ ไอคนมันก็จะหลับจะหลับอยู่แล้วก็ไม่ได้ ใครเป็นคนเขียนบทเนี่ย พูดไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียว ตอนที่สอง
え？
เอ๊ะ
テスト？
เทสเหรอ
週末と書いてテストと読むんや。ってアホか、文字数合ってへんやんか。
เออ
どうしよう、なおち。試験って書いても文字数合ってないよ。
อ่ะฮะ คือไม่ต้องแปลก็แทบจะรู้ว่ามันพูดอะไรบ้าง
ごめんね。ちょっと整理させて。
ทั้งสองคนสักครู่นะ ขอฉันใช้แบบ เรียงลำดับไทำลายแป๊บหนึ่งนะ
あれはただの夢？
เกี่ยวกับความฝันหรือเปล่านะ
のの、大丈夫なんか？
นาโอมิมันต้องเสียงไงนะ
夢は夢に決まっとるやろ。
โนโน โนโน เป็นอะไรหรือเปล่านะ ฝันอะไรล่ะนั้นนะ
そうだよね。
น่าสินะ
あれ？みんな何してるの？
อ่า
のの。
ทุกคนทำอะไรอยู่หรอ
あ、シルビア。
อ่ะซิเวีย
いや、なんでもないの。
คือไม่มีอะไรหรอกนะ
あれ？それって国語の辞書？
อืม มันคือภาษาอะไรอ่ะ ขอหาแป๊บนึงนะ แปลจากอาพี่กูมันบอกว่าเป็นพจนานุกรมภาษาประจำชาติ หมายถึงภาษาญี่ปุ่นเหรอ หมายถึงภาษาประจำชาตินั้นๆใช่ไหม ก็โนโนะก็บอก อ่ะ นี้เลย ภาษาญี่ปุ่นกับ Kandaji วันละคำนะครับผม นั่นเตโคนั่นเตโมไนนะครับผม แปลว่าไม่มีอะไรนะ ประมาณว่า never mind อะไรแบบนั้นนะครับผม โอเค ซิลเวียโนโนะก็บอกว่าซิลเวียคือไม่มีอะไรหรอกนะ แต่นี่มันพจนานุกรมแบบ ประจำชาติอะไร งั้นเหรอ อะไรแบบนั้นนะ
やあ、日本語はとても難しい。
ขอภาษาญี่ปุ่นมันยากมาก
だから、レイの開く勉強会に行くの。
เลยต้องเรียนไปเรียนกับเลน่ะ โอ้โห เลสอนต่างชาติว่ะ
ベルルだよ。
เบลูรุจัง สรุปเบลูรุอยู่นี่เลยใช่ไหม
私もシルビアお姉ちゃんと一緒に勉強するの。
แล้วเมยาหายไปไหน อะฮะ รู้สึกเบลูรุเองก็จะไปเรียนกับ เลด้วยนะ
ベルルちゃん偉いね。
เบลูรุจังเก่งจังเลยนะ
シルビアもせっかくのお休みなのに。
อ่ะฮะ
ううん。日本語上手になって、みんなともっと仲良くなりたいの。
หมายหรอก ก็ฉันอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นให้เยอะๆนะ
シルビアも偉い。仲良しさん大賛成。
ทุกคนเข้าใจอย่างเงี้ยครับ ว่าตอนนี้ เรากำลังแบ่งกลุ่มได้เป็น2กลุ่มใหญ่นะครับผม คือกลุ่มที่ชอบเรียนมากๆ กับกลุ่ม2หน่อที่เพิ่งมา โวยวายตะกี้นี้นะครับผมว่าไม่ไหวแล้วเทสจ้าแบบนั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้
そうだ。
หัวข้อใหญ่ๆ จริงด้วย
私も参加するから、ナオミとミヤカもレイの勉強会
งั้น
一緒に行ってみたらどうかな。
ง่ายๆคือ งั้นโนโนะก็เลยบอกว่า อ่ะ พวกเราตรงเนี้ยนะ ไปเรียนกับเรให้หมดเลยดีกว่ามา ก็ดีนะ
それだよ。
อ่ะ ใช่จริงด้วย ฮะ ขอเดาเลยว่าไม่เข้าหัวพวกเกแน่นอน อ่ะฮะ ก็คือเหมือนประมาณว่าทุกคนนะครับผม เขาเรียกอะไรนะ ให้เลได้ติวกับไปติวกับเล คิดคำพูดภาษาไทยไม่ออก ให้ตายเถอะ
私は教えてもらったところラウンジで復習するけど、ベルルはどうする？
อือฮึ
ちょっと難しかったから、私ももっと勉強する。
แหมคนพวกนี้นี่
じゃあ一緒に行こうか。ノノはどうする？
อ่าฮะ
私はちょっと、あの二人が気になるから。
<laughs> ชอบเสียงอะน่ารักอะเดี๋ยวขอสักครู่นะ คือขออธิบายสักครู่หนึ่งคือก่อนหน้าเนี่ยพอทุกคนไปเรียนกับเลใช่ไหม คือเบลูรุกับซิเวียก็คุยกันแบบเฮ้ยมันเรียนน่าสนใจจังเลยนะอะไรเงี้ย แล้วแบบซิเวียก็ถามโนโนเป็นไงบ้างโนโนก็บอกฉันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่สองคนเนี้ยแล้วก็ตัดมาที่ภาพนี้นะครับผม คือแบบ โอเค <laughs> ทั้งสองคนดูกลัวการเรียนขึ้นมาทันทีนี่ก็คือกลุ่มคนขยันปะทะกลุ่มคนไม่ขยันนะครับผมชื่อคลิป
お二人とも
ว่าบทนี้เป็นแบบสลิก
大丈夫ですよ。休憩後に分かり にくかったところを
slow life เนี่ยอะไรคือไปแบบชีวิตเรื่อยอะไรเงี้ย
もう一度お教えいたしますわ。
เลก็บอกแบบ ทั้งสองคนไม่ต้องห่วงนะคะ ไว้เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะสอนที่ไม่เข้าใจให้อีกที ไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตายแล้วมั้งโห อดโอยขนาดนี้
どこがお分かりになりませんでしたの？
คะ คือแบบมีอะไรที่ไม่เข้าใจถามดิฉันได้เลยนะคะ
全部。
ทั้งหมด
え？
เอ๊ะ โสดอนิเมะ
そうだね。ノノ、ベルルのことは私に任せて。
จะจริงด้วยเบลูรุโนน ไว้ใจฉันกับเบลูรุหน่อยนะ
ありがとう。
รู้สึกซิเวียกับเบลูรุจะช่วยด้วยนะ ก็ขอบคุณนะ
ねえ、ナオミ、ミヤカ、
นี่นาโอมิมิยากะเดี๋ยวฉันเองก็จะเรียน
私たちも勉強。勉
勉強。
強。
เบงเอ้ยแปลกเบงเคียวคือเบงเคียวแปลว่าเรียนนะครับทุกคนแต่ว่า ที่ผมบอกแปลกก็คือไอคำศัพท์มันเปลี่ยนกลายเป็นภาษาอังกฤษนี่สิ
嫌だ嫌だ嫌だ。
โอเคสู่ขิตเรียบร้อย ทั้งสองก็แบบไม่เอาแล้ว
でもそれじゃ解決策にならないと思うんだ。
แต่ว่ามันก็ไม่มีทางอื่นที่นอกจากเรียนหรือเปล่านะ เชดเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ด้วยวะ อะไรกันครับเนี่ย
ありがとう、ノノ。ちら、慌てすぎて自分を見失っとったわ。
ฮะ งั้นเหรอ ขอบคุณนะโนโนะ ที่ทำ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละให้ นาโอมิคิดได้คิดอะไรได้วะ
そうだね、ナオチ。私たちにできること、
ก็น่าสินะโอจิ
解決策は。
คือมันไม่มีทางเลือกอื่นที่จะต้องเรียนป่ะ
ううん。
อืม
テストの山あり。
อ้าว อะไรวะนะ
地道な勉強じゃなくて。
เอ๊ะ คือแบบไม่ใช่จะเรียนกันเหรอ
全話回れや。一丁やったるでな、ミヤカ。
เหรอ อะไรคือยามาวะ
うん、急がば急げだよね。山を目指して。
อะไรคิยามะ
レッツゴー！
อ้าวทั้งสองคนไปแล้ว
山を目指すって。
เอ๊ะ
あ、あれ？
มีใครเข้าใจไหมว่ายามะหมายความว่าไง เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนะ
お姉ちゃんたち、あっちって行っちゃったよ。
คือแบบว่าพวกพี่สาวนะเขาวิ่งปรูดออกไปแล้วอ่ะ
え？私、ちょっと追いかけてくるね。
เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันตามกลับมาเองละกัน ผมนี่เกาหัวเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย ขอสรุปตะกี้นี้สรุปไปโหลดไปแล้วกันตอนที่3นะครับผมก็สรุปเหมือนนาโอมิกับมิยากะคิดอะไรได้แล้วก็วิ่งไปนะครับผม แค่นั้นเอง ผมว่าบทนี้เนิบเนิบ เนิบเนิบแน่นอน ชีวิตแบบไลฟ์ ใช้ชีวิตในโรงเรียนละไม่น่ามีเรื่องอสุราตีแหละ ตอนที่3
あの二人、どこ行っちゃったのかな。
ทั้งสองคนอยู่ไหนเนี่ย ในอีกด้านหนึ่งนาโอมิกับมิยากะนะ
ねえ、ナオチ。
นี่นาโอจิ เสียงเริ่มตีกันมั่วละงงละ
なんや、ミヤカ。
มีอะไรเหรอมิยากะ
どうした？うちら一刻も早く山張らなあかんねんで。
แบบว่าเราอะต้องรีบหน่อยแล้วนะ
うん、そのことなんだけどさ。もしかしたらだよ。
คือแบบว่านะคือแบบว่านะ
ののちの言う通り、
ที่
コツコツ勉強した方がいい
โนโนจิพูดอะมันก็ถูกไม่ใช่หรือไงอะที่แบบเราไม่มีทางเลือกอื่นที่ต้องเรียนแล้วนะ
んじゃ。
ミヤカ、現実を直視せなあかん。
มิยากะ เธอน่ะต้องมองต้องหัดเขาเรียกไงนะเรียวไรอ่ะต้องมองความเป็นจริงของตัวเองบ้างนะ
現実。
ごっくん。
ความเป็นจริง เหรอ อะไรวะเนี่ย
例の勉強会、
โอ้โหเพลง
ちんぷんかんぷんやったやろ。
โอ้โหเพลง
テストで赤点取ってもうたら。
ใครมันกำกับดนตรีวะ เฮ้ยถามจริง แบบ คือตอนที่เราโอ้ยทำเฮ้ย ตอนที่เราเรียนกับเหลนะ เราก็เข้าใจเลยไม่ใช่หรอ แบบนี้เรายังไงเราก็ได้สอบตก
キャプテンと二人っきりの夜回りはなしや。
และค่ำคืน ที่อะไรนะ เราสองคนจะได้อยู่กับพวกกัปตันน่ะ ก็จะไม่มีอีกต่อไป เอ้า ก็คืออันเทน่าคือถ้าสอบตกก็ต้อง นอกจากเป็นอันเทน่าต้องเรียนด้วยเหรอ ไอเกรดดีพอเข้าใจนะแต่ถึงขั้นไม่ได้เป็นอันเทน่าเลยเหรอ เอ๊ะนั่นน่ะ
やろへかみやか。正義はうちらの山張りにかかってるんや。
เกลียดเพลงใช่ไหม เกลียดความเป็นเพลง ก็ตามนั้นแหละนะ มิยากะ ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับยามะแล้วนะ แล้วอะไรคือยามะวะยังมาต่อยเหรอฮะ
そうだね。
ไม่เข้าใจจริงเลยนะใครเข้าใจบอกเลยนะ
私が間違ってたよ、ナオチ。正義のために頑張ろう。
นั่นสินะนาโอจิ งั้นฉันก็จะพยายามมากเลย โอ้โห ไอ้พวกนี้
まずは山の張り方からやで。
อารมณ์ประมาณว่าเด็กหลังห้องอยากเรียนเก่งนะครับผม
レイには聞けんし、他のみんなに聞いてみよう。
งั้นเราก็ต้องมาอันนี้แคทิเวีย งั้นเราก็ต้องมาหายามะแล้วไปหาเลแล้วก็ทุกคนกันเถอะ
そうね。それならやっぱりテスト範囲をまんべんなくコツコツと勉強するのが一番。
ก็น่าดีนะคะคือแบบ ถ้าจะให้พูดเราก็ต้องหมั่นเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ミヤカ、次や。
ชอบเสียงชอบเสียงนะชอบเสียงนะขอฟังอีกรอบนะ
ミヤカ、次や。
เฮ้ยเขาเปลี่ยนได้ดีมากเลย มิยากะต่อไป อ่ะ เอ๊ะ ใครมันช่างใส่เอฟเฟกต์ว่าขยันทำจริง
ひな、どや？
แล้วฮิน่าว่าไง
僕、コツコツ勉強するの好きですよ。
คือผมนะชอบเรียนอยู่แล้วนะครับ
次。
ต่อไป
それはコツコツと。
เรื่องนั้นก็แค่ พยายาม
どうしよう、ナオチ。みんな手強すぎるよ。
ทำยังไงดีอะนะโอจิทุกคนน่ะมันไม่เป็นไรเขาไม่มีปัญหาเลยอะใช่ใช่ใช่ก็คือในบทนะมีพวกเธอสองคนนะที่มีปัญหา
あかん。諦めたらそこで終わりや。頭柔らかくして考えんと。
นะ ไม่ได้นะเหลานะต้องห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
柔らか柔らか。
เหมือนจะเป็นความคิดปะ
せやで、プニプニでムニムニや。
อะไรพูนี้พูนี้วะ มันน่าจะเป็นเรียนเสียงอะไรกันสักอย่าง ชูครีม นุ่มๆฟูๆงี้เหรอ พูนี้พูนี้ฟูๆปะ
なんでだろう。食べたくなってきちゃった。シュークリーム。
อาย ทำไมฉันถึงนึกได้แต่ชูครีมอะ
あ、うちもや。
あー、頭の使いすぎで
นั่นสิ
糖分が不足してんのやろか。
สงสัยใช้หัวมากไปจนขาดน้ำตาลซะแล้วมั้งเนี่ย
シュークリーム。
ดีนะ เพิ่งเรียนคำว่าน้ำตาลมา
ちょっとどいて。
ทำอะไรอยู่ อ้าว
ここらへんが怪しい。
มาอยู่ตรงนี้ น่าสงสัย
なんや言うやんか。脅かさんといてや。
อะไรกันล่ะยุยพวกฉันก็นะ
うちら今勝負どころやねん。
เขาเรียกอะไรนะ แค่มาเดินเล่นนะน่าจะเดินเล่นแหละ
お、二人ともいつ来たの？
ฮะทั้งสองคน
いやいや、それはこっちのセリフや。ゆいの方こそ夢中で何してんの？
อ่ะฮะ มันยุยจะถามว่าแล้วมาทำอะไรตอนเวลาแบบนี้ นาโอมิก็บอกว่า นั่นนะมันเป็นคำถามของฉันด้วยเหมือนกันนะว่าแบบเธอมาทำอะไรตรงเนี้ย
ふふふ。瞳学園一のパワースポット探し。それが、ここ、かも。
รู้สึกเหมือนยูจะตามหา power spot อะไรสักอย่างนะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นที่นี่นะ
はあ、相変わらずやな。
อ่าฮะ ปกติดีสินะ
うちらは今運命をかけて戦っ
นั่นสิ คือยังไงดีล่ะ ก็คือพวกเราตอนนี้น่ะนะ
せやせやで。
หนีไงล่ะ
わあ、
ฮะ
ゆい、
คิดอะไรได้อีกแล้วเนี่ย
学園一やと足りへん。月森町一のパワースポットを探す方法、うちらに教えてや。
เหมือนนาโอมิบอกว่าให้ยุยบอกข้อมูลอะไรให้ นาโอมิฟังหน่อยนะ เกี่ยวกับ ในโรงเรียนของเขาอะ
ん？
ฮะ
ええか、山を張るっちゅうんは運を天に任せるっちゅうこっちゃ。つまり運をつかめば赤点回避や。
อืม
すごい、すごいよナオチ。パワースポットが味方なら無敵だよ。
เหมือนจะให้ทำอะไรบางอย่างนะแล้วแบบ ถ้าทำได้คือมันไม่สามารถมันสอบไม่ตกแน่ๆ แล้วมีเยอะเก่าแบบสุดยอดเลยนะโอจิงั้นมาหาไอ้ power spot อะไรสักอย่างที่ยุยหาอยู่กันเถอะ
よくわからないけど、
ก็ไม่เข้าใจหรอกนะ
パワースポット
ว่าจะทำยังไงแต่ว่า
探す方法は。
วิธีหานะ
なるほど。サンキューユイ。
อย่างนี้นี่เอง งั้นก็ thank you นะยุยก็คือไม่ฟังอยู่เลย
でも、パワースットの使い方と違う。
แต่ว่าไอ้พวก power sport พวกเนี้ยน่ะ
あれ？
เอ๊ะ
消えちゃった。
ไปซะแล้วอ่ะ
もう、二人ともどこにいるの？
<laughs> น่ารัก โถทั้งสองคนหายไปไหนกันคะเนี่ย ขอแอบ เพื่อไปทำหน้าปกนะ แต่คิดไปเองหรือเปล่าว่า รู้สึกว่าเขาบทนี้เริ่มอวยโนโนะมากเลยตั้งแต่ขึ้นบท2มาคือโนโนะมีบทเยอะมากตั้งแต่เบลูรุของบทที่แล้วแล้วนะ บทนี้ก็ยังมีบทอยู่ปกติเขาจะเฉลี่ยนะ อ้าวจบแล้วเหรอ โอเคขอเบาเสียงแป๊บ ต่อตอนที่4ไหมไม่ดีกว่าตามรถแมพนะครับผม ก็สรุปโอ้ไม่อยากใช้คำว่าสรุปเลยสรุปคือไม่มีอะไรนะครับผมสรุปคือโนโนะฝันร้ายพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็รู้ว่ามันใกล้จะวันสอบแล้วแล้วเราก็รู้ว่ามันจะมี2คนนะครับผมคือมิยากะกับนาโอมิที่ไม่ไหวแล้วต้องสอบตกแน่ๆเลย กับ2คนที่ขยันนะครับผมก็คือซิลเวียกับเบลูรุเด็กต่างถิ่นนั่นเอง และ2คนและทั้งหมดก็ไปเรียนกับเดนะครับผม แน่นอนว่าซิลเวียกับเบลูรุคือกลุ่มเด็กขยันนะครับผมดังนั้นเขาก็ผ่านได้ไม่มีอะไร แต่ว่ามิยากะกับนาโอมินี่สิผ่านไม่ได้นะครับผมแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วแล้วก็เหมือนจะไป เหมือนหาวิธีอะไรสักอย่างให้ตัวเองสอบได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ยามะหรือ power sport มันคืออะไรนะคือยังมีปริศนา2เรื่องนี้อยู่ก็คือยามะ กับ power sport นะครับผม ก็เราก็ต้องตามหาคำตอบนี้กันต่อไปอาจจะเฉลยในตอน หน้าๆก็ได้นะครับผม แค่นั้นแหละแล้วก็เจอยุย โนโนะก็ตามจะพยายามตามทั้งสองคนกลับมาผมคิดว่าบทเนี้ยก็คงจะแบบ แนวสคูไรนะครับผมชีวิตในโรงเรียน น่าจะไม่เจอกับอสุราตีแน่นอนนะครับผม โอเคเราไปปิดสวยๆกันเลยดีกว่าตาปืนเริ่มงงแล้วนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ ไม่ชอบเลยที่มีเสียงหัวเราะตอนเนี้ยโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของ AlternativeGirls ในวันนี้ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไว้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมขานดะสมะและ AlternativeGirls ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย